กันที่สถานการณ์นะคะบนคาบสมุทรเกาหลีที่กำลังร้อนระอุอย่างต่อเนื่องเลยค่ะหลังจากที่เกาหลีเหนือนั้นระดมยิงปืนใหญ่ตกลงใกล้ๆกับชายแดนขณะที่เกาหลีใต้ก็ตอบโต้กลับนะคะด้วยการซ้อมรบด้วยกระสุนปืนจริงค่ะความตึงเครียดบนพื้นที่แห่งนี้นะคะทำให้ล่าสุดทางน้องสาวของผู้นำเกาหลีเหนือออกมาข่มขู่ว่าถ้าหากเกาหลีใต้ยังไม่หยุดการกระทำที่เป็นการยั่วยุเกาหลีเหนือทางเกาหลีเหนือเองก็จะใช้กำลังทหารเป็นการตอบโต้อย่างทันทีค่ะ
이미 세계보건기구는 가기한 물체 표면에 서의 비루스 생존기 악성 비루스 가 물체 를 통해서도 전파된다.
สำนักข่าวกลางเกาหลีหรือว่า KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานเมื่อวานนี้ ว่าทางคิมโยจองซึ่งเป็นน้องสาวของผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
국제 사회에 공인된 견해인 것입니다. 가 까운 지 역이 초기 발생지라 는 사실은
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ทรงอิทธิพลที่สุดของรัฐบาลเกาหลีเหนือ
우리 로 하여금 깊이 상 모든 것 이 너무도 명 백히 한 것을 가 리키 게 되었 는가 따라 서
ออกมาเปิดเผยว่าเวลานี้ ที่ป้องกันไกปืนของกองทัพประชาชนเกาหลีหรือว่า KPA
춤을 못 새기 면서 옥 척같이 버 티어왔 던 이 나라 수백만 부모 들
ได้หลุดออกไปแล้วซึ่งนี่หมายความว่ากองทัพเกาหลีเหนือจะเริ่มปฏิบัติการตอบโต้ทันทีนะคะหากเกาหลีใต้ได้กระทำการยั่วยุใดๆก็ตามหรือแม้แต่การก่อความยั่วยุเล็กๆน้อยๆค่ะทางนี้คำขู่ของน้องสาวคิมจองอึนมีขึ้นท่ามกลางการรายงานข่าวของสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้ที่อ้างอิงจากแหล่งข่าวทางทหารนะคะว่ารัฐบาลเปียงยางได้ยิงปืนใหญ่ใกล้กับชายแดนที่อยู่ติดกับเกาหลีใต้เป็นวันที่ 3 ติดต่อกันแล้วค่ะ เมื่อวานนี้คาดว่าจะมีการยิงปืนใหญ่อีกมากกว่า 90 นัดด้วยในขณะที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทางกองทัพเกาหลีใต้ออกมารายงานว่าเกาหลีใต้ได้ยิงปืนใหญ่มากกว่า 60 นัดตกลงไปใกล้ๆกับเกาะยอนพยองนะคะของเกาหลีใต้ซึ่งเกิดขึ้นเพียงวันเดียวหลังจากที่ฝ่ายเกาหลีเหนือนั้นเขาดำเนินการในการฝึกซ้อมปืนใหญ่ด้วยกระสุนปืนจริงเกือบ 200 ลูกในพื้นที่เดียวกันนี้ค่ะโดยทางคิมโยจองออกมาปฏิเสธนะคะว่าเกาหลีเหนือ
이미 세계보건 기구는 가기한 물체 표면에서의 비루스 생존 기 악성 비 루스가 물 체를 통해 서도 전 파된다.
ไม่ได้ยิงปืนใหญ่ในวันดังกล่าว และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเป็นเพียงการจุดระเบิดเพื่อกลยุทธ์วิธีลวงเท่านั้นเองค่ะ
국제사 회에 공인 된 견 해인 것입니다. 가 까운 지 역 이 초기 발 생지라는 사실은
ในขณะที่กองทัพเกาหลีใต้
우리로 하여금 깊이 상
북한군은 오늘 02시경 부터 11시경 까지
ก็ได้ปฏิเสธถ้อยแถลงของน้องสาวคิมจองอึน
갱 상도 북
พร้อมกับชี้ว่านี่คือสงครามจิตวิทยาระดับต่ำ
장산도 일대와 연평도 북 방 군산곳 일대 에서
และเรียกร้องให้เกาหลีเหนือ ยุติกิจกรรมทางทหาร
200여 발 이상의 사격을 실 시하였 습니다.
ที่เพิ่มเติมความตึงเครียดใกล้ๆกับบริเวณชายแดนด้วยค่ะ
이 로 인한 우리 피해는 없으며
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลีได้ลดลงจนถึงระดับต่ำสุดในรอบหลายทศวรรษนะคะหลังจากที่เมื่อปีที่แล้วคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้ประกาศสถานะความเป็นรัฐนิวเคลียร์ลงในรัฐธรรมนูญของประเทศแล้วก็ยังได้มีการทดสอบยิงขีปนาวุธข้ามทวีปอีกหลายลูกด้วยค่ะ
탄착 지점